พอพูดถึงการจัดการนวัตกรรมและการเปลี่ยนแปลงในสังคมยุคดิจิทัลในสมัยนี้ต้องยอมรับเลยว่านวัตกรรมต่างๆเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันและช่วยทำให้หลายๆอย่างดูง่ายมากขึ้นเลยค่ะ อาทิเช่นนวัตกรรมทางการแพทย์ที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ วันนี้เราจะมายกตัวอย่างการใช้นวัตกรรมการแพทย์ในการลดน้ำหนักค่ะ ภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังโดยเฉพาะอย่างยิ่งความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงโรคระบบหัวใจและโรคหลอดเลือดอุดตัน
นอกจากนี้จากการวิจัยของคณะทำงานจัดการภาระโรคและปัจจัยเสี่ยงของประเทศไทย 2549 พบว่าภาวะโรคอ้วนลงพุง
มีความสัมพันธ์กับภาวะต้านอินซูลินและโรคระบบหัวใจและโรคหลอดเลือดภาวะอ้วนจึงมีผลทำให้
ปีสุขภาวะลดลงจากการเกิดโรคเรื้อรังมีผลต่อคุณภาพชีวิตและความสูญเสียทางเศรษฐกิจเนื่องจากเพิ่มค่าใช้จ่ายจากทางสุขภาพและการสูญเสียปีสุขภาวะจากภาวะการพิการและการตายก่อนวัยอันควร
จึงได้มีการคิดค้นการลดน้ำหนักต่างๆนานาที่ก่อให้เกิดผลดีและผลเสียแตกต่างกันไปแต่มีนวัตกรรมหนึ่งที่ปลอดภัยนั่นก็คือนวัตกรรมการใส่บอลลูนในกระเพาะอาหารการใส่บอลลูนในกระเพาะอาหารเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของผู้ที่เป็นโรคอ้วนหรือผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักเพื่อให้ได้รูปร่างที่สมส่วน ซึ่งการลดน้ำหนักด้วยวิธีการใส่บอลลูนนั้นจะช่วยทำให้อิ่มเร็วขึ้นรับประทานอาหารได้น้อยลงเนื่องจากพื้นที่ในกระเพาะอาหารลดลง นอกจากนี้ยังมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารและการใช้ชีวิตร่วมด้วยซึ่งนอกจากน้ำหนักที่ลดลงแล้วสุขภาพของผู้รับการใส่บอลลูนนั้นจะดีขึ้นอีกด้วย ท่านผู้ฟังคงได้ข้อมูลเกี่ยวกับนวัตกรรมการแพทย์ไปไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ